ตั้งแต่ดวงตาคู่แรกเงยขึ้นมองท้องฟ้ายามค่ำคืน มนุษย์ใฝ่ฝันที่จะล่องลอยเหนือพรมแดนสีคราม ข้ามคืนวัน ข้ามศตวรรษ จนถึงวันที่เราทำความฝันให้เป็นจริง ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมีเพียงไม่กี่โครงการที่สะท้อนความทะเยอทะยาน ความมุ่งมั่น และความกล้าหาญได้ชัดเจนเท่ากับโครงการสำรวจอวกาศ เพื่อไปให้ถึงดินแดนที่ไม่เคยมีใครย่างเท้า เพื่อหาคำตอบว่าจักรวาลนี้ทำงานอย่างไร และเพื่อถามคำถามอันยิ่งใหญ่ที่สุด เรามาจากไหน เรากำลังจะไปไหน และเราอยู่เพียงลำพังหรือไม่ แต่เบื้องหลังความฝันอันสูงส่งเหล่านี้มักตามมาด้วยต้นทุนอันมหาศาล วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับยานสำรวจอวกาศที่แพงที่สุดในโลก โครงการที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ รวมถึงอาจเปลี่ยนชะตากรรมของเผ่าพันธุ์มนุษย์ตลอดไป และคำถามที่ลึกซึ้ง ทำไมเราจึงยอมทุ่มทรัพยากรมหาศาลเพื่อล่องสู่อวกาศ ในยุค 1950 โลกแบ่งเป็นสองค่ายใหญ่ คือสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต ขั้วอำนาจที่ไม่เพียงแข่งขันเรื่องอาวุธ แต่แข่งขันกันว่าใครจะเป็นผู้ครองจักรวาล เมื่อโซเวียตปล่อยสปุตนิกดาวเทียมดวงแรกในปี 1957 มันไม่ใช่แค่ชัยชนะทางเทคนิค แต่คือการประกาศว่ามนุษย์จะออกจากโลก อเมริกาไม่ยอมแพ้ภายในเวลาไม่กี่ปี โครงการอพอลโลได้ถือกำเนิด เพื่อจะทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน นั่นก็คือการส่งมนุษย์ไปยืนบนดวงจันทร์ แล้วกลับมาอย่างปลอดภัย อพอลโล 11 ไม่ใช่เพียงแค่ยานอวกาศ มันคือสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรี ความทะเยอทะยาน และเทคโนโลยีล้ำยุค เบื้องหลังความสำเร็จมีโรงงานกว่า 20,000 แห่ง วิศวกรกว่า 400,000 คน ชิ้นส่วนกว่า 5 ล้านชิ้น และต้นทุนเกือบ 25,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐในเวลานั้น ตัวเลขนี้คิดเป็นมูลค่าปัจจุบันกว่า 150,000 ล้านดอลลาร์ งบประมาณมหาศาลที่ทำให้มนุษย์ได้ยืนบนดวงจันทร์ อพอลโลคือบทพิสูจน์ว่าบางครั้งความฝันสำคัญกว่าเหตุผลทางเศรษฐศาสตร์ และชัยชนะทางจิตวิญญาณนั้นมีค่ามากกว่าตัวเลขในบัญชีแผ่นดิน ถัดจากยุคสงครามเย็นมนุษยชาติก็เริ่มหันหน้าหากัน ในปี 1998 องค์การอวกาศนานาชาติร่วมกันสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ไม่เคยมีมาก่อน สถานีอวกาศนานาชาติ ISS ซึ่งประกอบด้วยโมดูลจาก NASA ESA ของยุโรป JAXA ของญี่ปุ่น Roscosmos ของรัสเซีย และ CSA ของแคนาดา ถูกปล่อยขึ้นทีละชิ้นและประกอบกันบนวงโคจร ใช้เวลามากกว่า 12 ปีในการสร้าง ตลอดโครงการใช้งบประมาณรวมกว่า 150,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ISS มีขนาดเท่าสนามฟุตบอล ทำหน้าที่เป็นห้องทดลอง วิศวกรรมชีววิทยา และที่พักอาศัยสำหรับนักบินอวกาศ นี่เป็นหลักฐานว่าความร่วมมือสามารถพาเราไปได้ไกลกว่าความขัดแย้ง ทางด้านของ James Webb Space Telescope ไม่ได้มีขนาดใหญ่เท่า ISS แต่มันคือดวงตาแห่งเอกภพที่ซับซ้อนที่สุด กว่า 20 ปีในการออกแบบ สร้างและทดสอบ การพับกระจกทองคำ 18 ชิ้น ขนาดเท่าบ้าน การพัฒนาฉนวนความร้อนหลายชั้นที่บางกว่าเส้นผม ระบบทำความเย็นที่รักษาอุณหภูมิถึง-233 องศาเซลเซียส เดิมทีงบประมาณคาดไว้เพียง 1-2 พันล้านดอลลาร์ แต่ความซับซ้อนที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ทำให้ค่าใช้จ่ายบานปลายจนเกิน 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ผลลัพธ์สุดแสนคุ้มค่าทุกดอลลาร์ เจมส์ เวบบ์มอบภาพจักรวาลที่คมชัดที่สุดในประวัติศาสตร์ เห็นกาแล็กซีที่เกิดหลังบิ๊กแบงเพียงไม่กี่ร้อยล้านปี และอาจช่วยตอบคำถามที่เราใฝ่ฝัน นั่นก็คือคำถามที่ว่า จักรวาลนี้มีชีวิตอื่นอีกหรือไม่ บนดาวอังคารไม่มีโรงงาน ไม่มีวิศวกร ทุกอย่างต้องทำงานได้โดยอัตโนมัติ นี่คือรถโรเวอร์ที่แพงที่สุด นั่นก็คือ Curiosity Rover สร้างขึ้นด้วยงบประมาณ 2,500 ล้านดอลลาร์ เมื่อมันลงจอดในหลุมเกลเครเตอร์เมื่อปี 2012 มันได้ถ่ายทอดภาพแรกของโลกใบอื่น ทางด้านของ Perseverance Rover ซึ่งซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม มาพร้อมเฮลิคอปเตอร์ Ingenuity งบประมาณโครงการกว่า 2,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ละวันบนดาวอังคารโรเวอร์2คันนี้คือห้องทดลองวิทยาศาสตร์เคลื่อนที่ วิเคราะห์หิน มองหาสัญญาณของชีวิต และซ้อมเทคนิคที่วันหนึ่งจะใช้พามนุษย์ไปเยือนดาวอังคาร หลังจากหลายทศวรรษ NASA ประกาศภารกิจอาร์เทมิส โครงการที่จะสร้างฐานถาวรบนดวงจันทร์ จรวด SLS ขนาดยักษ์ ยานโอไรออนสำหรับนักบินอวกาศ และลูน่าเกตเวย์สถานีอวกาศโคจรรอบดวงจันทร์ คาดว่างบประมาณในโครงการนี้จะเกิน 90,000 ล้านดอลลาร์ และต้นทุนการปล่อย SLS แต่ละครั้งอาจสูงถึง 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ดังนั้นคำถามจึงเกิดขึ้น มนุษยชาติควรทุ่มงบประมาณขนาดนี้อีกครั้งหรือไม่ สำหรับหลายคนคำตอบคือใช่ เพราะการกลับสู่ดวงจันทร์คือบันไดขั้นแรกสู่ดาวอังคาร หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมถึงต้องจ่ายขนาดนั้น คำตอบมีหลายชั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความซับซ้อนของสภาพแวดล้อม ทุกระบบต้องทำงานในสุญญากาศ อุณหภูมิร้อนเย็นต่างกันหลายร้อยองศา รังสีคอสมิกและไมโครมีทีออไรต์จู่โจมทุกวินาที นอกจากนั้นยังเป็นเรื่องของมาตรฐานความน่าเชื่อถือสูงสุด เพราะเมื่อเกิดเหตุขัดข้องจะไม่มีใครไปซ่อมได้ง่ายๆ และยังเป็นเรื่องของกระบวนการการทดสอบที่ยาวนาน ซึ่งโครงการใหญ่ๆอาจจะต้องใช้เวลาในการทดสอบกว่า 20 ปี นอกจากนั้นการบุกเบิกเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเช่นกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ต้องประดิษฐ์วัสดุ ชนวน และระบบควบคุมที่ไม่เคยมีมาก่อน ค่าใช้จ่ายจึงสูงมากนั่นเอง ในโลกที่เผชิญปัญหามากมาย การทุ่มเงินไปกับอวกาศอาจจะดูไม่สมเหตุสมผล แต่ตลอดประวัติศาสตร์ การลงทุนเหล่านี้ได้พาเทคโนโลยีกลับสู่โลก เช่นการสื่อสารดาวเทียม ระบบนำทาง GPS เซ็นเซอร์ทางการแพทย์ เทคโนโลยีถ่ายภาพที่พัฒนาเพื่อกล้องฮับเบิลและกล้องเจมส์ เวบบ์ ที่สำคัญไปกว่านั้น มันจุดไฟในใจของคนรุ่นใหม่ สร้างวิศวกร นักวิทยาศาสตร์ นักฝันที่ลุกขึ้นมาตั้งคำถาม ไม่ว่าจะเป็นยานอพอลโล สถานี ISS กล้องฮับเบิล ยานสำรวจ Curiosity กล้องเจมส์ เวบบ์ แต่ละลำมีต้นทุนมหาศาล แต่หากนับเป็นราคาต่อข้อมูลและแรงบันดาลใจ บางทีมันอาจจะถูกกว่าที่คิด ในท้ายที่สุดการสำรวจอวกาศคือการสำรวจจิตวิญญาณของเราเอง และเตือนเราว่า แม้ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ มนุษย์ตัวเล็กๆ ก็มีความฝันที่ใหญ่เกินกว่าคำบรรยาย นับจากวันแรกที่สปุตนิกลอยขึ้นฟ้า จนถึงภาพแรกจากกล้องเจมส์ เวบบ์ ราคาที่เราจ่ายไปไม่ใช่เพียงเงิน แต่คือเวลาหลายทศวรรษ การอุทิศชีวิตของนักวิทยาศาสตร์นับแสนคน และศรัทธาว่าความรู้มีค่าเกินกว่าจะประเมิน เมื่อเรามองขึ้นไปบนฟ้าและเห็นจุดแสงอันไกลโพ้น ขอให้เรารู้ว่าจุดนั้นอาจมีเครื่องจักรฝีมือมนุษย์กำลังมองกลับมาหาเรา บอกเราว่าพวกเราไม่ได้โดดเดี่ยว พวกเรากำลังล่องไปสู่อนาคตร่วมกัน การสำรวจอวกาศไม่ใช่เพียงเรื่องของจรวด ดาวเทียม หรือเงินมหาศาลที่เราทุ่มเทไป แต่มันคือบทพิสูจน์ความกล้าและความกระหายใฝ่รู้ของเผ่าพันธุ์เล็กๆ ที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ เราเดินทางออกนอกโลกไม่ใช่เพราะมันง่าย แต่เพราะมันยาก เพราะการก้าวออกไปในความมืดและเวิ้งว้างไร้ที่สิ้นสุด คือหนทางเดียวที่จะทำให้เราเข้าใจว่าเราคือใคร เราอยู่ตรงไหนในจักรวาล แล้วเราจะไปได้ไกลแค่ไหน ถ้าเราร่วมมือกัน ทุกยานอวกาศ ทุกห้องปฏิบัติการบนวงโคจร ทุกภาพถ่ายจากขอบเอกภพ ล้วนเป็นบันทึกความฝันที่จับต้องได้ เป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้เราจะเล็กจ้อยเพียงธุลีฝุ่น แต่หัวใจของเรานั้นใหญ่พอจะโอบจักรวาล เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งล้ำค่าที่สุดจากการสำรวจอวกาศ ไม่ใช่แค่ข้อมูลหรือเทคโนโลยี แต่คือแรงบันดาลใจที่ปลุกเราให้เชื่อว่า ไม่มีขอบเขตใดจะขวางจิตวิญญาณมนุษย์ได้ตลอดไป